สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พามาดูทุเรียนนะฮะเป็นต้นนก กระจิบนะครับที่ ออกจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ดูจากระยะไกลๆหน่อย ดูจากภายนอกก็จะธรรมดาไปนะฮะ มาดูใกล้ๆชัดๆหน่อยนะครับ ก็จะมีอาการเกี่ยวกับโรคของอา อาการ เพี้ยนะครับ น่าจะเป็นพวกไรแดงนะฮะที่กัดกินหน้าใบนะครับนะ จะ มันจะกัดกินหน้าใบในช่วงนี้นะครับหน้าใบที่อยู่ด้านบนนี้ นะครับ สังเกตนะครับจะมีใบลักษณะเส้นลายๆแล้วก็เหมือนจะมีขี้นะฮะมันเป็นขี้ของ พวกนี้นะครับเป็นเม็ด จุดๆนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น ด่างๆไปในใบเยอะอยู่นะครับ แล้วก็สีของใบก็จะออก ลักษณะเหลืองๆหน่อยนะฮะ มันก็จะระบาดในช่วงหน้าแล้งนี่แหละนะครับ หน้าแล้งๆร้อนๆนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยมันก็จะไม่ชอบเหมือนกับพวกเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟก็จะกินหน้าใบนะครับ กินท้องใบตรงนี้นะครับ ในในชุดนี้ก็ยังมีชุดของ อ่ามีแตกยอดผสมผสานนะครับ แต่ไม่เชิงว่าทุกกิ่งมากนะครับ ก็ต้องดูนะฮะพอดีฝนตกลงมาช่วยนะครับ แล้วทีนี้ก็จะล้างใบนะครับ ล้างใบให้ อ่าเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันจะเย็นนะครับ เย็นแล้วพวก อ่าพวกไรแดงเพลี้ยไฟนี่จะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เขาจะชอบอากาศร้อนๆนะฮะ อ่า ถ้าเป็นอาการของเพลี้ยไฟนะครับ ก็จะกัดกินนะครับอ่ายังมีรอยด่างๆอยู่นะครับ คือ มันไม่ไม่ทั่วถึงสำหรับในการฉีดของเรานะครับ อ่าตัวยาที่ใช้ในการฉีด ในท้องตลาดเราก็มีเยอะแยะนะครับเอายาประเภทอะไรก็ได้ที่แต่กลุ่มกลุ่มของยาจะไม่เหมือนกันนะครับ บางบางท่านก็จะใช้กลุ่มตัวยาคนละอย่างกับเพลี้ยไฟนะครับ ผมผมก็ เคยเอามาใช้อยู่แต่แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้บิวเรียกับเมทาเลเซียมนะครับ อ่าก็ใช้อยู่นะครับ จากที่ผมเคยสังเกตอ่าตอนที่เป็น หน้าแล้งนะครับเนี่ยฮะมันจะม้วน นะครับ เพราะว่ามันอาการที่เห็นก็คือมันจะดูด อ่ามันจะดูดบริเวณหน้าใบตรงนี้นะครับ แล้วใบก็จะม้วนเข้านะครับ ดูดน้ำเลี้ยงอ่าสารอาหารต่างๆนะฮะแล้วสีของใบก็จะไม่ไม่โตนะครับ ไม่ไม่กว้างไม่ใหญ่ออกมานะครับชุดใบแบบนี้นะครับ ที่ไม่ไม่ได้ผ่านการดูดนะครับ จะออกมาช่วงหน้าฝน ช่วงที่ฝนตกมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะช่วยได้ได้เยอะอยู่ นะฮะ สำหรับพวกเพลี้ยไฟเนี่ยมันก็จะดูดนะครับ ดูดท้องใบนะครับ บริเวณปากใบเนี่ยให้ใบของเราเนี่ยนะครับไม่ไม่ยาวไม่ใหญ่นะครับ สังเกตใบพวกนี้โอ้โหนะฮะลายแดงเนี่ย นะครับ มันจะเหมือนตัวเล็กๆนะครับ เดินติ๊กๆอยู่นะฮะ นะครับนี่ก็มีชุดใหม่ออกมาผสมผสานกันไปนะครับตัวนี้ก็สองปีเช่นเดียวกันนะครับสองปีกับอีกประมาณสองเดือนนะฮะ ก็ได้แค่นี้นะฮะเพราะว่าปัญหาที่มันไม่โตเพราะว่าเรารักษาใบไม่ได้นะครับรักษาใบไม่ได้ไม่มีใบปรุงอาหาร ไม่มีใบสะสมอาหารนะครับก็เลย ทำให้ต้นชะงักนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ จะเริ่มเรียนรู้ใหม่นะครับแล้วก็ทำใหม่รักษาใบให้ได้นะครับ นี่ฮะก็ เป็นลักษณะที่ ทำให้เราก็ยังงงๆว่ามัน บางท่านสมาชิกบางท่านก็บอกว่าน้ำไม่ถึงนะครับน้ำไม่พอแต่บริเวณส่วนนี้ไม่ไม่เคยว่าจะไม่ไม่พอนะครับก็พอใช้ตลอด นะครับในส่วนที่อยู่ใกล้น้ำบาดาลหน่อยนะครับผมนี่ก็ใช้บาดาลเหมือนกัน แค่ สองสาม ครั้งแล้วก็มีฝนมาช่วยประปรายช่วงนั้นนะครับก็ได้เก็บน้ำไว้สำหรับ อ่าและอ่าสำหรับรดทุเรียนอยู่แล้วก็ไปหาที่อื่นมานะครับไปดูดเอาจากที่อื่นมานะฮะ ก็ หลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับประกอบกันนะครับ อ่านี่ก็เป็น ทุเรียนที่สวนของเรานะครับเนี่ยถ้าเพลี้ยไฟนะครับถ้าได้กัดกินตรงไหนนะครับยอดที่อยู่บริเวณ ขั้วอ่อนๆนะครับอย่างอย่างเช่นหางปลาทูเนี่ยนะครับมันก็จะ ยอดก็จะไม่ใหญ่นะครับยอดแตกออกมาก็จะไม่ใหญ่สั้นๆนะครับแล้วก็ จะร่วงง่ายนะครับอาการเพลี้ยไฟที่เข้าทำลาย นะครับเหมือนกับต้นใหญ่ที่มันตายไปนั่นแหละนะครับก็ เพลี้ยไฟลุมทั้งต้นเลยนะครับ ก็เราก็ยังไม่ได้ใช้ยาจุดนี้ยังไม่ได้เอาบิวเหลียมาช่วยนะครับ ตอนนี้ก็สำหรับนกกระจิบน่าจะดีขึ้นนะครับ ทุกใบนี้จะเป็นเลยฮะจะเป็นลักษณะแต่ใบแข็งมากนะครับแต่ว่า บริเวณท้องใบเนี่ยจะมีปัญหาหน้าใบจะมีปัญหา นะครับ พวกลายลายแดงนี้จะกินหน้าใบนะครับบริเวณนี้ส่วนนี้นะครับแล้วก็ใบก็จะไม่ไม่ไม่เข้มนะครับ ในท้องตลาดก็มียาพวกนี้ชนิดนี้ขายนะครับก็ ฉีดตามคำแนะนำของเขานะครับเราก็ แต่คือส่วนนี้ผมไม่ได้ใช้ผมใช้บิวเลียแทน นะครับ ก็มาอัปเดตให้สมาชิกดูนะครับ มีข้อเสนอแนะดีๆก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สมาชิกที่เข้ามาดูจะได้อ่านคอมเมนต์เราไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม